ผู้หญิงคนนั้นจับปูได้ แต่พอพยายามกลืนกลับทำไม่ได้จึงคายออกมา แท้จริงแล้วเธอติดอยู่บนโขดหินกลางทะเลมาแล้วสองวัน แม้จะใกล้ชายฝั่ง แต่รอบตัวก็เต็มไปด้วยคลื่นทะเล จนเธอเหลือไปเห็นกระดานโต้คลื่นลอยอยู่ไกลๆ เพราะบาดเจ็บที่ขา เธอจึงว่ายไปเก็บมันอย่างช้าๆ เมื่อใกล้ถึงกระดาน เธอก็พบเงาดำใหญ่กำลังเคลื่อนเข้ามา นั่นคือฉลาม เธอตกใจจนรีบว่ายกลับไปและปีนขึ้นโขดหินได้ทัน เธอเห็นชายขี้เมาคนหนึ่งบนชายฝั่ง เธอร้องเสียงดัง ผู้หญิงคนนั้นตะโกนว่ากระเป๋าและโทรศัพท์ฉันอยู่บนฝั่ง ช่วยโทรหาตำรวจให้ที แต่ชายขี้เมากลับหยิบกระเป๋าแล้วเดินหนีไป ผู้หญิงคนนั้นยังคงตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ชายขี้เมาไม่สนใจเลย จากนั้นเขากลับเหลือไปเห็นกระดานโต้คลื่นที่ลอยอยู่ในทะเล และเดินลงไปเก็บ ผู้หญิงคนนั้นรีบเตือนว่าที่นั่นมีฉลามอยู่ แต่เขาก็ไม่ฟัง และทันทีที่เขาไปถึง ฉลามก็พุ่งเข้ากัดจนเขาบาดเจ็บ วันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มสองคนมาเล่นโต้คลื่น เธอเตือนเสียงดังว่ามีฉลาม แต่พวกเขาไม่เชื่อ ฉลามโผล่ขึ้นโจมตีและกินชายหนุ่มหนึ่งคนทันที ส่วนอีกคนว่ายมาถึงที่โขดหิน เธอพยายามดึงขึ้นมาแต่ก็สายเกินไป ฉลามลากเขาลงไปต่อหน้าต่อตา เธอนอนบนโขดหินอย่างสิ้นหวัง จนกระทั่งนกนางนวลบาดเจ็บที่ปีกมาใกล้ๆ ด้วยสัญชาตญาณของนักศึกษาแพทย์ เธอซ่อมปีกให้มันอย่างระมัดระวัง แล้ววางลงบนกระดานโต้คลื่น ปล่อยให้มันลอยไปถึงฝั่ง เธอเริ่มคำนวณในใจ ฉลามใช้เวลา สามสิบสอง วินาทีเพื่อมาถึงโขดหิน เธอเห็นกล้องติดหมวกลอยอยู่ข้างโขดหิน จึงรวบรวมความกล้าแล้วพุ่งออกไป แต่ทันทีที่หันกลับมา ปากอ้ากว้างของฉลามก็จ่ออยู่ตรงหน้า เธอรีบคว้ากล้องแล้วว่ายกลับโขดหินอย่างสุดแรง เมื่อเธอเปิดกล้องขึ้นเพื่อบันทึกวิดีโอขอความช่วยเหลือ ภาพที่ปรากฏกลับเป็นฉลามตัวนั้นที่มีแท่งเหล็กปักคาอยู่ในปากพอดี อย่างไรก็ตาม กระแสน้ำกำลังเพิ่มขึ้น และโขดหินกำลังจะจม เธอเห็นทุ่นเหล็กอยู่ไม่ไกล จึงว่ายสุดแรง ฉลามตามมาติดๆ เธอรีบปีนขึ้นไปแต่ก็พลัดตกลงมาพร้อมแท่งเหล็ก ครั้งนี้เธอใช้มันโจมตีฉลาม แล้วรีบปีนขึ้นไปบนทุ่นเหล็กได้สำเร็จ เธอซ่อนตัวอยู่ในทุ่นนั้นอย่างอ่อนแรง จนเห็นเรือแล่นผ่านมา เธอยิงพลุสัญญาณ แต่กระสุนกลับลอยต่ำติดกันสองครั้ง เรือออกไปโดยไม่รู้ว่ามีเธออยู่ตรงนี้ ความสิ้นหวังถาโถมอีกครั้ง และทันใดนั้นฉลามก็กลับมา เธอยิงพลุสัญญาณอีกครั้ง คราวนี้กระสุนโดนน้ำมันที่ลอยอยู่บนทะเลทำให้เกิดการระเบิด ฉลามบาดเจ็บ ทุ่นเหล็กหัก และเธอตกลงไปในน้ำ ฉลามพุ่งเข้าใส่กัดจนชิ้นเหล็กขาด เธอปีนขึ้นมาอีกครั้งด้วยแรงเฮือกสุดท้าย จากนั้นเธอเห็นแท่งเหล็กแหลมที่ก้นทะเล จึงดึงโซ่เหล็กหลวมๆ พาตัวเองลงไปหลอกล่อ และในนาทีวิกฤต เธอเบี่ยงตัวออก ฉลามพุ่งชนแท่งเหล็กแหลมอย่างจัง มันแน่นนิ่งในทันที เธอว่ายกลับขึ้นฝั่งได้สำเร็จ และนอนพักบนหาดทราย รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ ถ้าเป็นคุณจะหนีรอดจากวิกฤตนี้ได้อย่างไร